นะใครอยากเป็นนักร้อง ใครอยากทำดนตรี ใครอยากเรียนแต่งเพลง นะ มาเรียนด้วยกัน ได้อาชีพด้วยนะคะ เรารู้แล้วล่ะ ว่าเงินเราว่า20 ล้านเราจะทำอะไร เอาไปลงทุนนี้หุ้นหุ้นหุ้น คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้นเนาะ สวัสดีค่ะ มาเริ่มแต่งเพลงกันนะคะ มาเรียนแต่งเพลงกันค่ะ สอนให้คุณเป็นเจ้าของสิทธิ์นะคะ สอนให้คุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ มีใครเขาสอนคุณบ้าง อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถค่ะ กุ้งบอกไว้เลยทุกคนมีความสามารถ ขอให้คุณเชื่อกุ้ง เชื่อกุ้งแล้วคุณจะได้ดีนะคะ ใครเป็นแฟนกุ้ง เชื่อกุ้งได้ดีหมดทุกคนนะคะ ตอนนี้ไม่มีแฟนค่ะ เปิดรับสมัครอยู่ <laughs>